สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรรณนิภาแขกวันวงศ์นะคะ เป็นนักศึกษา วิชาเอกการบัญชีภาคสมทบ มหาวิทยาลัยราชมงคล วิทยาเขตสกลนครนะคะ ได้รับ มอบหมายให้ไปนำเสนอใบงานที่สาม ซึ่งใบงานที่สามได้รับในหัวข้ออภิปรายเรื่อง ทฤษฎีความได้เปรียบแบบผูกขาดนะคะ เราก็จะเข้ามาสู่ความหมาย ของทฤษฎีการได้เปรียบ การผูกขาดนะคะ หมายถึง ลักษณะหนึ่งของ ตลาดผลผลิตที่มีการแข่งขันไม่สมบูรณ์ มีลักษณะโครงสร้างที่สำคัญ คือมีผู้ขายรายเดียว การเข้าสู่ตลาดทำได้ยาก ทำให้ผู้ผูกขาดมีอำนาจในการกำหนดราคาสินค้าหรือบริการของตน การผูกขาดอาจเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ คือในกรณีที่ไม่มีการกีดกันการค้าเข้าสู่การตลาด แต่ไม่มีผู้ผลิตรายอื่นเข้ามาแข่งขัน อาจเนื่องจากอุตสาหกรรมนั้นใช้ทุนสูง ขนาดการผลิตใหญ่ ใช้เทคโนโลยีความก้าวหน้า หรือผูกขาดที่เกิดขึ้นโดยการกีดกันการเข้าสู่ตลาด คือ กรณีที่ผู้ผูกขาดกีดกันไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาแข่งขัน ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกีดกัน เช่น สิทธิบัตร หรือการได้สัมปทาน ซึ่งจะได้นำซึ่งจะทำให้ผู้ผลิตรายนั้นมีอำนาจผูกขาด หมายถึงความสามารถ ในการควบคุมตลาดของผู้ผูกขาดมีอิทธิพลของผู้ผูกขาดในการกำหนดสินค้าให้บริการ เนื่องมาจากสาเหตุต่างๆดังกล่าวแล้ว ทำไมแล้วทำไมผู้ผลิตจึงพยายามให้ตนมีอำนาจในการผูกขาด คำตอบง่ายๆก็คือ นั่นเป็นเพราะ ผู้เมื่อผู้ผลิตมีอำนาจผูกขาดแล้วจะทำให้เขาได้รับกำไรจากการผูกขาด ซึ่งหมายถึงกำไรที่ผู้ผูกขาดได้รับ ซึ่งโดยทั่วไป จะได้รับมากกว่าปกติ เนื่องจากผู้ผลิตมีอำนาจผูกขาดในการผลิตหรือการขายสินค้าหรือบริการ อย่างไรก็ตามความสามารถในการหากำไรของผู้ผูกขาดนั้น จะขึ้นอยู่กับลักษณะและ อุปสงค์ที่มีต่ออุปสรรคที่มีต่อสินค้าหรือบริการ และ ลักษณะของต้นทุนการผลิตของผู้ผูกขาดค่ะ ในหัวข้ออภิปราย ทฤษฎีความได้เปรียบแบบผูกขาดของนางสาวพรรณนิภาที่ได้รับหัวข้อมานะคะ ก็ขอจบการรายงาน นำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ